กันเยอะเลยขอบคุณครับ อย่าลืมครับมาแวะที่ โรบินสันนะหาดใหญ่นะครับ ตรงข้าม สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะเห็นได้ว่า เก้าห้างเปิดสิบโมงครึ่งนะครับ พนักงานทุกคนจะต้องมายืนต้อนรับ ลูกค้าคนแรก อย่าลืมครับแวะมาอุดหนุนที่โรบินสันหาดใหญ่นะครับ ตรงข้าม ลงรถไฟสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับ สวัสดีครับ ไปห้องครัวครับราคาก็ถูกกว่า เอามานี่แบบไซส์ ไอ้ไซส์ไซส์ก็ทีมงานมาเจ้าแรกเลยครับ คนแรกเลยครับ